Your offer better be worth my time.
ผมเล่นอ่าวเบียนออนไลน์
เอาเพี้ยนออนไลน์ผมมาทุกเกมแล้ว
ขยับตูดเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นฉันจะหักขาแก รีบเข้า
คนของเราทิ้งอุปกรณ์ไว้ที่จุดนั้น ไปรับของแล้วสู้ต่อ
รอดเฉย
ยอดเยี่ยมโอเปอเรเตอร์ คุณทำภารกิจสำเร็จ
อยากเล่นกับพี่นาย แต่เขาจะบอกตลอดว่าตี้เต็ม
เขาเขาปฏิเสธแบบน่ารักน่ารักไงจริงๆเขาไม่อยากเล่นกับคุณนะ
We can call it a day.
เขาใจร้ายมาก ทำไมต้องใจร้ายกับคุณแบบนี้ไม่ให้เล่นด้วย ฉันก็มีหัวใจนะฮะ ฉันก็อยากเล่นกับเธอเหมือนกัน ทำไมเธอถึงไม่ให้เล่นกับฉัน
ระบบควบคุมท่อระบายน้ำถูกแฮ็กเปิดสายไฟไปยังประตูท่อได้แล้ว
อะไรเนี่ย นี่คืออาการของคนพูดไปเรื่อยนะฮะ มีอะไรเขาก็จะพูดอะไรงั้นแหละ สนใจ คนพูดนั้นเลย
แต่เมื่อก่อนเขาบอกว่ามาแล้วเข้ากับตินมาแล้วครบตี้
อุ้ย กระสุนแดง
โอ้โหแม่งเอ้ยอีคามีแม่งมาดักกู
แซมกระสุนแดงครับทุกคน
เขาเปลี่ยนไปหรือผมเปลี่ยนไปครับ
เขาเปลี่ยนไปฮะ ไม่มีตินเขาก็ไม่เล่นอยู่ดีนะฮะ แต่คนจริงๆ เฮ้ยเจอแล้ว เอ้ยของแดงที่เรายังไม่เคยได้ Cloud แอล เอ Server วู้ อันนี้เรายังไม่เคยได้ มากับกระสุนแดง ของยาโอมินะฮะออกครับ ออกเลย ออกกระเป๋าอ่ะ ด่วนเลย ผมยังไม่เคยได้เนี่ย Happy Charge
Z A M N
แซม เฮ้ย happy แล้วตาดี ตอนนี้ happy แล้ว
Extract here.
ไป เฮ้อ someone be careful.
Say hello to my little friend. Nice work, little guy.
เอ๊ะ
รีบออกเถอะ
อืม ออกไม่ไงอ่ะ ก่อน เดี๋ยวเรียกราเวนก่อนแล้วกัน เป็นพันธมิตรกับมันเพื่อสร้างความโกลาหลและออกนะ
ดูกล้องเขาหน่อยสิ
เออจริงด้วย ลืมดูครับ สี่สิบห้าวิ <coughs> เสียงเปลี่ยนเลย <laughs> เจอ เอาอะไรเซิร์ฟเวอร์เริ่มเจอของแดงที่เรายังไม่เคยได้ละ มา รอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย สองหรือสามมั้ง
Head over to the decoding station.
ถ้าได้เก้าช่อง ถ้ามีเก้าช่องเราก็เก้าบวกกัน
Your location to the enemy.
ศูนย์
Attention. The
one
Brick has detected enemy activity nearby.
one one มีแค่ผม ลุยเลยเราเป็น hunter เอ้ย Starslayer ไป
ปลุกปั่นนักโทษให้ก่อจราจลเราจะใช้โอกาสนี้ทลายแนวป้องกันเพื่อเข้าถึงเป้าหมาย แต่จำไว้ นักโทษไม่ใช่พวกเรา อย่าไว้ใจเด็ดขาด
สองป่ะ
รถจบเห่แล้ว ใครอยากล่าหัวมันกับข้า ตามมา ถ้าใครทำข้าพอใจได้เรเว่นจะให้รางวัลงาม
สวยละ สอง
Releasing Falcon.
โอ้ shit enemy.
Go here.
Inside, inside. On the right.
เอออนาธิปไตยอันหอมหวาน ก่อความวุ่นวายกันให้เต็มที่พวกลูกแกะทั้งหลาย แต่ถ้าพลาดก็ตายไปซะ ฉันไม่เก็บกวาดพวกไร้ค่าหรอก
จ่ายไฟให้ประตูท่อแล้ว รีบไปจุดถอนตัว
นักแสดงพร้อม ได้เวลาชำระแค้นกับพวกผู้คุมแล้ว
นักแสดงไม่พร้อมอ่ะ
หวังว่าพวกมันจะชอบของขวัญสู่ปรโลกนี้นะ
แต่มันยังสามอยู่อ่ะได้กัน
Advance to this position.
นั่นปะ ใช่ บัวละ
Let's see where you're hiding.
เสียงคนพากย์กาจิอาคุตะเลย
<laughs> เอาละครับ เปิดการปะทะแล้ว เราเป็นเรา เราเป็นเราซอยยิกยิกเลยฮะตอนนี้บอกได้เลยว่า how to train to dragon มาก โอ้ชิปโหยก็ไปไปงัดหน้ากอสด้วย
มีอะไรอยากบอกกับคามิ
ออกมาได้เลยฮะ อย่าอย่าเดี๋ยวแคนด้วย
ในสอตอไอจี
ได้ครับ
Come on, up you get.
ปักเลยเนี่ยเพื่อจะหัวแตกจากไอ้ก๊อสนี่แหละ
Thank you.
โอ้ Mendel Breakthrough
Commencing recon.
มันพูดข้อความเสียงไม่ได้
โอ้ ท่านผู้คุมผู้ทรงเกียรติของเรา ไปง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ
อย่ามาอย่างนี้ดิโคตรน่ากลัวเลย
การแสดงของจริงมันเพิ่งจะเริ่มขึ้นต่างหาก
อ่า three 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 have enemy be careful
This way.
มันพูดข้อความเสียงไม่ได้
อ้าวโดนแบนเหรอฮะ เจ ซี เจ ซี แน่นอน เจ ซี อ๋อไม่ใช่ โอเค
รอคามิรับเพื่อน
ในไหนแล้วฮะ โอ้ลูกเพื่อนแตกเลย last one last one
Silverwing in the air.
อาจารย์จอ
โอเค wipe wipe out โอ้ but three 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 be careful
Up. This isn't the place to rest.
Some enemy near yeah made a big tree Yeah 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 อ่า switch switch under under
ยอดเยี่ยม ช่างเป็นการแสดงที่น่าประทับใจ
ไอ จี
และตอนนี้ก็ถึงโค้งสุดท้ายของเจ้าแล้ว
อืมได้ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเคลียร์ให้นะ
คือการไปแสดงต่อในนรก
อยากให้ทุกคนได้ฟัง
ผมก็อยากให้ทุกคนได้ฟังเลยเหรอ อืมตานี้อะไรครับเนี่ย
ประตูท่อดับต้องจ่ายไฟใหม่เพื่อเปิดอีกบาน
อุ้ยรวยเกินแล้วอะตาเนี้ยไม่ไหวอ่ะคุณ
Take this. Might be useful.
Decoding enemy signals. Hostile detected. Heavily armored.
Very armored.
Armored combatant identified.
Let's see where you're hiding.
Mendo big tree under you.
Been shot down.
ทางเดียวที่เราจะออกได้แล้วก็คือถอดกระเป๋า ไม่ก็ออกด้านนอก เบรกฮะทิ้ง
จ่ายไฟให้ประตูท่อแล้ว รีบไปจุดถอนตัว
สองอ่า the running is enemy be careful กำจัดลาเวนไอ้นี่ไปอีกตัวหนึ่งนะฮะ
Releasing Falcon.
เล็งคนก่อน โอเค ไม่ใช่ แล้วก็ไปยั่วสงครามมันหน่อย การมันได้ก็ดี แต่เสียงโคตร You want to licks to kill bot? Yeah, bot on there.
This way.
ออกเถอะ
อืมจริง เดี๋ยวเราใส่ใส่นกใส่บอสสักรอบอ่ะ
ระวังโดนหนมนานะสุดสวย
Commencing recon.
มาละเพลงตึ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 ง
Flush out.
ทำได้ดีมากทีมภัยคุกคาม ในเรือนจำถูกกำจัดหมดแล้วเริ่มเก็บกู้ยุท
Be careful. Dead row image up upstairs. Be careful.
แอท บี บี ซี ใช่ครับ
Go here.
Anyone need this?
Peace. Finally.
Thank you. Okay, nice. Well done. เพื่อนเก่งมากอะมา เดี๋ยวออกทางนี้แหละ
เพื่อนแม่งก็หิวเกิน
เฮ้ย อย่าไปโอ้โหแรงเกิน แรงเกินแรงเกินแรงเกิน
Hey, check this out.
เปิดไปก็อีกเกิน แรง
Swapping mag.
เห็นแล้วเครื่องแทนเลยใช่ไหมฮะ เปิดไปก็หิวเกิน อ่า
บอทจะมาทุบหัวก็ไม่หลบ
อ๋อเออ เอออันนั้นเห็นด้วยอ่ะเออก็อันนั้นหิวจริงนะนั่นอ่ะ แบบกระหายอ่ะ <laughs> หิวแบบหิวกระหายเลยอะแบบ
ยอดเยี่ยมโอเปอเรเตอร์
แฮ็กคอล้มเกินสองรอบแล้ว
ทำภารกิจสำเร็จ
เฮ้ยเออลืมไป โอ้เพื่อนเบอร์สองเก็บของให้เรา จะเกลือหรือไม่จะเกลือหรือเปล่า โหถึงจะทิ้งของเลยเหรอได้อะไรใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ
สงสัยขาดทุนจัด
<laughs> โอ้ยคุณพูดให้ผมหัวเราะหนักมากเลยนะสงสัยขาดทุนจัด <laughs> เฮ้ยบริก ออกไปด้วยไอ้พวกนั้นน่ะ
เจอแบบนี้ผมขอไม่ชุบยังดีกว่า
<laughs> ผมแล้วประเด็นคือผมชุบหมดแล้วด้วยดิ นี่ก็ว้าวุ่นเลยฮะ
Decoding has begun. Defend the area.
อิ่มเกินตอนนี้ จริงๆอยากได้เกาะแดงนะแต่คือแบบ
ออก เถอะ
Clear 'em out. Enemy ahead.
เอากระเป๋าไว้ นี่คือคำสั่ง นี่คือคำสั่ง กระเป๋าซะ มาทางนี้ทางนี้ไม่เมตตาทางนี้น่าจะซัดหมดแม็กอะ เช็คกัน
Silverwing in the air. This way.
อย่างน้อยคามิยังมีสติ
Yeah. <laughs> We out there. อ่า Oh shit. Cinewall อ่า one Cinewall มันไม่จับว่ะ อ่า you copy the mana brick? Yeah, go to copy. ของผัก
Coding station marked.
Yeah, and we out. One one.
Let's see where you're hiding. Hostile spotted.
Yeah, one enemy. ถ้ามันกระโดดเราปล่อยออก แต่ถ้ามันไม่โดด โดนแน่ โดด
I'll keep an eye on them.
อ่า วันวัน
ให้โอกาสเขาหน่อยไหม
Your eyes wide open.
เพื่อนเราไม่น่าให้วะ <laughs> มันน่าจะต้องยิงฮะ โดดสิ โดดเร็ว
Take a look at this.
โอเค โอเค ดีมาก ดีมาก เขาเขา
เอาหัวแม่งเลย
เขาอยากให้ได้ความมั่นใจนะฮะ ดัน โอเค จัดไป
Reloading.
เก็บปืนนนมา
Take this. Might be useful.
Heading to this place.
แกเป็นพันธมิตรกับฉันละชั่วคราวนะ ได้ปืนมาฟรีนะ ออก หก เอ็ม อืม นั่นกับอีกคนเหรอ โอ้ ใช่ปะ สัญญานี้ปะ ขอสัญญาหน่อยสิไอ้พวกหนุ่มเอ้ย เนี่ยสัญญาเนี่ยขอหน่อย เออ นั่นแหละจบ
As you wish. It's your funeral.
โอเค He friendly. Yeah yeah don't don't shoot don't shoot. He friendly.
สงสัยอากาศร้อน
<laughs>
วิหกจะถึงที่หมายในหนึ่งนาที
ไปเขารอดเถอะ ขึ้นมาไอ้หนุ่ม That way
ให้พร้อม
มา
ยินดีต้อนรับกลับมา
ออกด้วยกันแหละ
ได้ของมาเต็มเลยนะ
Have a mercy nice everyone good job ปิดสวยฮะ
Time to head back.
ตาท้าย <laughs> ทิฟฟี่ <laughs> โอ้ my god จบได้ไงอ่ะ สวยมากเลยนะตานี้
ออกกันเป็นทัวร์
อะไรเขาเรียกว่าซาบซึ้งเนี่ย
คุ้มคุ้ม
คุ้มมากฮะ ทำรอบเดียวได้เลย ติฟฟี่นะฮะ <laughs>
ทิฟฟี่ แผงสีเขียว
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
นี่ครับทุกคน อย่าเพิ่งตกใจกับ back side เรานะจัดไป Let's go ไอใหญ่ไอใหญ่ใหญ่กว้างๆที่มันยังเหลืออีกช่องหนึ่งตรงกลางเนี่ยก็คือ น่าจะ robot ปะ เนี่ย robot อ่ะเอลเลใส่ไปฮะ อืม นี่ไง robot จริงด้วย ไอตรงกลางใหญ่ๆคือหุ่นยนต์ หุ่นยนต์แพทย์นะฮะ ของแดงเริ่มเต็มคลังละ